ใช้มือถือวางปุ๊บแล้วก็เปิดนำทางสิ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวไม่ทัน เพราะบางที GPS มันจับได้น้อยดวง ตำแหน่งที่ระบุมันไม่แม่นยำนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนเป็น สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของระบบติดตามหรือว่า GPS นั่นเองครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า GPS กันดีนะครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆรอบตัวเรามี GPS กันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก มือถือแท็บเล็ต หรือแม้แต่รถยนต์นะครับ เจ้า GPS ที่ว่าเนี่ยมันย่อมาจาก Global Position System หรือการระบุตำแหน่งผ่านดาวเทียมนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคำว่า GPS มักใช้ผิดสับสนกับคำว่า จี พี อาร์ เอส ไม่ได้เกี่ยวกับดาวเทียมและการระบุตำแหน่ง จี พี อาร์ เอส เนี่ยมันเป็นเรื่องของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่วิ่งผ่านระบบ Data สอง จี อะไรพวกนี้มานะครับ เขาเรียกว่า จี พี อาร์ เอส กัน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการตามหาคนตามหาสิ่งของต่างๆ การระบุตำแหน่ง ให้ตัดคำว่า จี พี อาร์ เอส ทิ้งไปครับ ไม่เกี่ยวแล้วนะเอาออกไป เราเก็บ GPS ไปแล้วนะครับผม มาเจอคำใหม่ GNSS คำนี้นะครับย่อมาจาก Global Navigation Satellite System ก็คือเป็นการนำทางระบุตำแหน่งผ่านระบบดาวเทียมเหมือนกันนั่นเอง พูดง่ายๆว่าตอนนี้นะครับคำว่า GPS ที่เราใช้กันเนี่ยถ้าเกิดเอาตามหลักการแล้วมันจะหมายถึงดาวเทียมของสหรัฐเท่านั้น แต่ถ้าพูดถึง GNSS เนี่ยมันก็คือทุกระบบในโลกที่เป็นระบบดาวเทียมนำทางนั่นเองครับแต่คนส่วนใหญ่นะครับก็จะคุ้นเคยกับชื่อแรกอย่าง GPS มากกว่า เหมือนกับที่เรียกเครื่องถ่ายเอกสารว่าซีร็อก เรียกมาม่าแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ หรือว่าเรียกโค้ก เรียกน้ำแทนน้ำอัดลมอะไรพวกนี้ มีสปอนเซอร์ไหมอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีใครขึ้นมาเลยแย่จัง รวมถึงนะครับในวงการต่างๆเนี่ยก็มักจะเรียกเป็น GPS มากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมือถือแท็บเล็ตอุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ พอมีการพูดถึงการระบุตำแหน่งผ่านดาวเทียม ก็จะเขียนว่าเป็น GPS เห็นไหม เสร็จแล้วต่อด้วยอะไรก็จะตามมาด้วยว่ารองรับอะไรบ้าง รองรับ GPS รองรับกาลิเลโอ รองรับโกลนัส รองรับเป่ยตู้อะไรประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าคนถนัดและคุ้นกับการใช้คำว่า GPS มากกว่า GNSS นั่นเอง ทำไมต้องมีทั้ง GPS แล้วก็ GNSS นะครับ ก็ต้องบอกว่าคำว่า GPS เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้น นั่นก็คือประเทศแรกนะครับที่ให้กำเนิดระบบการนำทางผ่านดาวเทียมเนี่ยก็คืออเมริกา อเมริกาก็เรียกระบบนี้ว่า GPS ถูกไหมยังไม่งงนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ระบบนำทางผ่านดาวเทียมเนี่ยไม่ได้มีแค่อเมริกาที่เดียวแล้ว มีทั้งรัสเซีย ยุโรป จีน ญี่ปุ่น อินเดีย พูดง่ายๆว่าตอนนี้มีดาวเทียมที่ถูกส่งขึ้นไปเพื่อใช้กับระบบนำทาง หรือว่าเป็น Navigation Satellite เนี่ยมากมายหลายร้อยดวงแล้ว คราวนี้ครับถ้ามาลองนับกันดูว่าค่ายไหนมีดาวเทียมอะไรบ้าง ระบบ GPS ของอเมริกานะครับใช้ดาวเทียมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ดวง ระบบถัดมาครับ GLONASS ครับของรัสเซีย อันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ดวง ระบบที่สามนะครับมีชื่อว่ากาลิเลโอเป็นของสหภาพยุโรปนะครับโดยในปีนี้จะมีการยิงเพิ่มขึ้นไปนะครับรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเจ็ด ดวงครับ ซึ่งทั้งสามระบบนะครับ GPS GLONASS แล้วกาลิเลโอเนี่ยเป็นการเปิดให้บริการรอบโลกนะครับใช้งานได้หมดเลยทุกประเทศทั่วโลกนั่นเองแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิดใช้งานเฉพาะบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นเป่ยตู้นะครับของจีนที่มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Compass ครับตัวนี้ก็จะเปิดให้บริการเฉพาะในจีนแล้วก็โซนเอเชียเท่านั้นส่วนอินเดียนะครับอันนี้เรียกว่า ไอ อาร์ เอ็น เอส เอส ครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ NavIC อันนี้จะเป็นดาวเทียมแบบภูมิภาคครับคือใช้เฉพาะในอินเดียแล้วก็ประเทศข้างเคียงเท่านั้น แล้วก็มีนะครับดาวเทียมที่เรียกว่า เอส บี เอ เอส นะครับอันนี้เป็นของสหภาพยุโรปที่เอาไว้ช่วยนะครับในการระบุตำแหน่งให้มีความแม่นยำมากขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าแต่ละคำมันมีความหมายว่ายังไงแต่ไม่ได้จบแค่นี้หรอกเพราะว่าที่เรามาอธิบายถึงเรื่องของการระบุตำแหน่งผ่านดาวเทียมเนี่ยก็เพราะอยากจะบอกเพิ่มเติมนะครับว่าการที่มีหลายระบบการนำทางการระบุตำแหน่งเนี่ยสามารถที่จับสัญญาณแล้วก็ระบุตำแหน่งของตัวเองได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมอุปกรณ์ใหม่ๆที่เปิดตัวกันมาพร้อมกับระบบ GPS เนี่ยก็จะมีการระบุด้วยว่ารองรับ GPS และระบบดาวเทียมของที่ไหนบ้างโดยเฉพาะเป็นรุ่นแพงๆนะครับก็เห็นว่าเขียน list มายาวเลยว่า GPS เนี่ยรองรับสัญญาณดาวเทียมจากค่ายไหนบ้าง ซึ่งรุ่นที่ราคารองลงมานะครับหรือที่ราคาถูกๆไปเลยเนี่ยปัญหาที่ตามมาคืออะไรกลุ่มนี้ความแม่นยำหายไปเพราะอะไรเพราะว่ามันจับสัญญาณ GPS ได้ไม่กี่ดวงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าพวกสมาร์ทวอชไปนะครับแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยปรากฏว่าระบุตำแหน่งไม่แม่นกว่าจับสัญญาณได้ก็ช้ามากๆอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าอาจจะเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดหน่อยหรือเปล่าทำให้ความสามารถในการจับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยช้ากว่าและจับได้น้อยดวงกว่านั่นก็เลยทำให้ตำแหน่งมันไม่ค่อยแม่นนั่นเองปัญหาที่เกิดตามมาก็คือเวลาเราไปใช้งานในรถบางคนเอาแท็บเล็ตมาวางปักใช้เปิด Google Map หรือว่าใช้มือถือวางปุ๊บแล้วก็เปิดนำทางซิสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิ่งเลยเลี้ยวไม่ทันเพราะบางที GPS มันจับได้น้อยดวงตำแหน่งที่ระบุมันไม่แม่นยำนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนเป็น สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรคราวนี้แหละก็จะวิ่งเลยไปก็มีเหมือนกันใช่ไหมหรือถ้าเป็นนาฬิกาพวกสมาร์ทวอชครับหรือที่ออกกำลังกายกันเนี่ยกดปุ๊บไปวิ่งกดปุ๊บไปปั่นจักรยานทำไมระยะเวลาทิศทางต่างๆระยะทางที่วิ่งไปมันไม่ตรงเบี้ยวฟึกทักซิกแซกเราวิ่งบนวงกลมนี้นะ แต่ GPS บนนาฬิกาหรือว่าบนอุปกรณ์เนี่ยมันวิ่ง นั่นเพราะว่า GPS มันไม่ตรงไม่แม่นนั่นเองครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของระบบนำทางผ่านดาวเทียมหรือว่า GPS นะครับที่ตอนนี้จริงแล้วมันมีมากมายหลายประเทศที่ยิงขึ้นไปครับมีหลายระบบด้วยที่ตามหลักแล้วมันควรจะเรียกว่า gnss นะครับแต่ว่าด้วยความเคยชินนะครับเราก็เรียกว่า GPS กันเหมือนเดิมนี่แหละครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อมูลอะไรหรือว่าเรื่องไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวทาง droidsans ครับจะไปหาข้อมูลรวบรวมแล้วมาสรุปให้ฟังกันทุกวันจันทร์แบบนี้เช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนละกันแล้วก็อย่าลืมมาเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มีมือถือเก่าๆ สายชาร์จเก่าๆ หูฟังเก่าๆ หรือว่าพวก power bank รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยสามารถนำไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไม่มัดรวมขยะแบบอื่นได้นะครับ ที่ช็อป เอ ไอ เอส ไปรษณีย์ไทย และก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ โดยเขาจะมีกล่องกระดาษนะครับตั้งเอาไว้ให้เรียกว่าเป็นจุดทิ้ง e-waste หรือว่ากล่องขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะขยะเหล่านี้นะครับหากทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้วอาจจะปล่อยสารเคมีออกมา และไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นจนเกิดเป็นอันตรายได้ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงควรแยกเอาขยะเหล่านี้นะครับไปทิ้งตามจุดต่างๆ ที่บอกไว้ได้เลยนะครับ